ถ่ายวิดีโอเหรอ
แน่นอน
ผมจะพาไปเที่ยวผาแดง
เนี่ยฝักมือไหวๆ
ไม่ใช่ผาแดงนางไอ่นะเว้ย
จะพาไปเที่ยวผาแดงตามมาตามมา
นี่
ได้อยู่ได้อยู่
ใจนะ โอ้โหทันลิบลี่เลยตอนขึ้นอยู่คุณเลย
พิชา
ว่า
เดี๋ยว
นี่ถ้าฝนตกแล้วมันเป็นเรื่องเนี่ย
เมียเหนื่อยนิดนึง
อะไรเนี่ย
โอเคป่ะ เอ้า
ทำไมอ่ะ
ถ่ายไม่เสือ
โอ้โหโอ้ยถ่ายย้อนขึ้นมา
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็น
เห็นชัดเลยถ้าอยู่
นี่คือร่มมาชัด
โอเค
ทำไมไม่ให้ ให้ถ่าย
เดี๋ยวมันจะห่างไกลกันมาก
โอ้โหตายตาย
เขามีคน
สวยมาก อันนี้ก็หล่อที่สุด ยอด
เดี๋ยว
ไปแล้วนำทางไปแล้วผาแดง อยู่ข้างหน้าอีกไม่ไกล นี่โบกไม้โบกมือ
ขึ้นอีกมันถึงจะได้
จะตก
ต้องถ่ายขึ้น
ยังรออยู่ยังรออยู่ยังได้อยู่
ลงไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวจะถ่ายให้ เขาน่าจะมีเขายังไม่นี่มั้ง
หลบหน่อยคุณหนู
บอยเลย
เฮ้ย
เป็นน้องเขากลัว
สักนิดนึง
นิดนึง
อ๋อ
เนี่ยมันจะลื่นอย่างเงี้ยมันมีทรายไง
เขาไม่ได้ฉีดน้ำไงตอนที่มาตอนเรามันขึ้นแล้วฉีดน้ำอ่ะเนาะ
บอกว่าสาวมันสวยมากเลยไม่รู้จริงหรือเปล่า
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวแอปมา อ๋อลื่น
มาด้วยกัน
เอามาด้วยกันเหรอ
เดินคนเดียวเลยเหรอ
เดินทาง
บอยเร็ว
บอกว่าจะตัดสินใจทางลัด
พยุง
<laughs> กิ้งลงนี้ไม่ดีเลยนะ
สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษหล่นก่อน <laughs> กิ้งลงไปนู่น
ระวังจะกิ้งอย่างเดียวตัวเองว่าแต่เขา พอแล้วล่ะ